สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม คลิปนี้มาอยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ อาจารย์เจตครับผม อาจารย์เจตสายจกครับ อาจารย์เจตเรสซิ่งครับผม กับการทำการขุดคลองไส้ไก่ครับผม ของ แปลงโคกหนองนาของท่าน อริยศักดิ์ครับพิกัดที่บ้านจะเนียงครับผม ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โมเดลตัวนี้ครับโมเดลที่สามได้ครับสัดส่วนสามต่อสองครับผม ของ ตำบลสูงเนินครับผมเนาะ วันนี้เราจะเก็บงานครับผมกับงานโคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับผม กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ เลยคลิปนี้มาพามาชมเรื่องการ อ่า ทำงานของพวกเราขั้นตอนขัดขุดคลองไส้ไก่ครับผม คลองไส้ไก่ตัวนี้โมเดลตัวนี้มีอยู่สองที่ครับผมเนาะ อันนี้คลองไส้ไก่ที่ออกจากบ่อที่สองครับผม บ่อที่สองออกจากบ่อนี้ผมแล้วก็เราฝังท่อให้ท่านนะครับเนาะแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่จากตรงนี้ครับผมเนาะยาวยาวยาวไปเนี่ยไปสุดที่ตรงเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าอยู่ครับตรงนั้นครับผมเป็นคลองไส้ไก่ของพวกเราเนาะสุดท้ายคือตรงนั้นครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับที่อยู่นู่นครับผมตรงกอไผ่ครับผมเนาะอีกเส้นหนึ่ง อันนั้นออกจากบ่อที่สองครับแล้วก็ไปทะลุตรงนั้นครับผมเรามีที่นาน้อยๆครับ ของเราตรงนี้ก็มีนาน้อยเหมือนกันครับผมเนาะ นาน้อยๆครับผม โอ้ แปลงของท่านอริยศักดิ์ตรงนี้ครับ เราสามารถทำนาให้ได้สองจุดครับผม แต่จุดละเล็กจุดละน้อยครับก็ถือว่ายังเป็นนาครับผมเนาะ ทำคลองไส้ไก่แล้วก็ปั้นคันนาทองคำมาติดกับถนนฮะนี่ฮะถนนเขาเรียกว่าถนน หินคลุกของ บ้านจะเนียงครับที่ออกมาจากหมู่บ้านไปที่ทุ่งนา ก็เลยของท่านก็คือว่าให้ดึงเนี่ยเราไม่ได้ทำสูงกว่าถนนนะครับผม ผมว่าไม่ต้องสูงมากครับถ้าสูงมากมันจะมีเรื่องการปลูกพืชปลูกอะไรปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นยากครับดูแลยากแล้วก็หนึ่งมันไม่ได้ประโยชน์ครับเนาะเราทำคันต่ำมาต่ำอย่างนี้ครับมันถึงจะสวยครับผมเนาะ ความกว้างของคันดินอยู่ที่ประมาณสามเมตรครับ โดยเฉลี่ย สามถึงสี่ เมตรครับ แล้วก็ทิ้งเบิร์มอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งเมตรครับผม ฝั่งนาก็ก็จะทำเป็นปั้นคันนาให้ท่านครับเนาะ ก็จะเป็นในประมาณนี้แหละครับโมเดลตัวนี้แล้วก็ การทำงานของเราวันนี้ จบครับวันนี้แปลงนี้คือ อีกสักประเดี๋ยวประดาวก็น่าจะจบครับ จบแบบสบายๆครับผมเนาะ ตรงนี้เราก็จะทำการย้ายไปกับอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงของบ้านตาเซียครับชื่อตาเซียเนาะที่รู้เมื่อกี้ก็คือแปลงบ้านตาเซียครับผม นี่ฮะ พรุ่งนี้เราจะเดินไปแล้วครับผมว่าอยู่ห่างกันไม่มากครับผมประมาณ อ่าเห็นว่าทีมของนปตอำเภอกระสังจะมาปักแปลงให้พรุ่งนี้ครับ กับโคกหนองนาโมเดลครับผม ช่วงนี้ อากาศ กำลังดีครับผมฝนยังไม่ตกครับไม่แน่ครับช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงเหมือนทุกวันก็ฝนอาจจะตกครับผมว่าเป็นช่วงที่พายุเข้าครับช่วงนี้ครับ ฝนตกแน่นอนครับวันนี้ อย่างเมื่อวานก็ขุดได้ช่วงเช้าถึงบ่ายๆครับ เกือบจะเย็นนิดนึงก็ฝนฟ้ามาอย่างรุนแรงครับมาแรงนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลของที่ฝนกระหน่ำมาเรื่อยๆแล้วครับเนาะ ความถี่ของฝนก็จะมาเรื่อยๆครับ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีครับที่ได้ขุดที่ขุดได้ครับตรงนี้ครับเนาะเพราะพื้นที่ตรงนี้ของท่านยังเป็นที่โนนอยู่ครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของแปลงพรุ่งนี้ครับที่ว่าผมเคยไปดูครับตรงนั้นจะเป็นที่ ทุ่งนาเลยครับผมเนาะเป็นของท่านที่อยู่ในแปลงนาเลย แล้วมีน้ำขังครับ ไม่รู้ว่าขุดลงไปจะมีปัญหาหรือเปล่าก็ต้องไปดูพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ อันนี้เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับหน่วยที่หนึ่งอาจารย์เจตครับเรซซิ่งครับผมเนาะ บรรเลงบ่อนี้มาอยู่ที่ห้าวันทำการครับวันนี้ฮะ จบแล้วครับผมเนาะ กับเจ้าคูโบต้ายูห้าครับอาจารย์ไม้สายลูกครับมาช่วยเมื่อวาน พรุ่งนี้น่าจะได้ทำการย้ายพร้อมกันแหละครับ วันนี้ไม่แน่อาจช่วงเย็นอาจจะต้องอ่าพรุ่งนี้เช้าต้องย้ายเจ้าคูโบต้ายูห้าไปที่ อ่าบ้านหนองม่วงกันครับผมเนาะ ไปช่วยอาจารย์ปอนสายจกของเราครับผมหน่วยที่สองครับช่วยปั้นเคลียริ่งพื้นที่ครับผมเนาะลูบคงลูบคันช่วยกันครับ ก็จะให้เจ้าเจตครับอาจารย์เจตอยู่คนเดียวไปก่อนครับ พรุ่งนี้น้องบอกว่าจะลาไปฉีดวัคซีนครับ น่าจะเป็นอาจารย์ปลั๊กครับที่เป็นคน control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับพรุ่งนี้ ดินนี่ขุดสบายมากเลยครับเนาะ แต่ดินชั้นบนมันอุ้มน้ำไปแล้วครับผมเนาะก็คือผมว่า กลัวมีปัญหาเรื่องการพังทลายของดินแน่นอนครับผมเนาะมันลูกมันคันยังไงก็ไม่อยู่เพราะว่าดินชั้นบนเจอฝนตกมากระหน่ำมาหลายๆครั้งช่วงนี้ก็จะอุ้มน้ำไปแล้วฮะ ยิ่งฝนตกทุกวันอย่างนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ ฝีมืออยู่แล้วครับอาจารย์เจตครับผม ให้ดูใกล้ๆครับ ของเราทำคันนาทองคำอย่างสวยงามครับ รอบสระนะครับรอบแปลงครับผมเนาะ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ กับการทำงานของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม ของเราก็ได้ถ่าย YouTube เช้าเที่ยงเย็นครับดูการทำงานของพวกเราทุกขั้นตอนครับกับการขุดบ่อที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งบ่อที่หนึ่งชั้นที่สองครับเนาะแล้วก็ บ่อที่สองชั้นที่หนึ่งแล้วบ่อที่สองชั้นที่สองครับแล้วก็มาดูการ clearing พื้นที่ครับแต่ง slope แต่งคัน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการเกลี่ยหน้าดินแล้วก็ปรับ clearing พื้นที่แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ครับก็เรา ให้ดูทุกขั้นตอนในการทำงานของพวกเราครับผมเนาะ ให้เห็นภาพเลยว่าเราทำงานยังไงครับเนาะขั้นตอนแรกมันทำยังไงขั้นตอนที่สองทำยังไงแล้วก็ปิด job คืออะไรครับกับการทำงานของโรงนาครับเนาะ พวกเรา ให้ท่านเห็นว่าการขุดโคกนาโมเดลสามไร่เนี่ยใช้เวลากี่วันครับใช้รถกี่คันแล้วก็ วิธีการทำงานของเราเป็นยังไงมั่งครับเนาะ พวกเราไม่ถ่ายเอาที่จบที่สวยครับถ่ายตั้งแต่เริ่มขุดบ่อแรกหรือเริ่มขุดปุ้งกีแรกของเราถ่ายให้ดูครับลงถึงแปลงเราถ่ายเลย ท่านใดที่ได้เข้ามาชมโคกนาโมเดลก็จะรู้ว่าพวกเราทำการไม่ดูเอาสวยงามว่าเอาเรื่องจริงครับการทำงานไม่เอาตัวที่สวยงามหรือที่เสร็จแล้วลง YouTube ครับเนาะ จะได้เห็นภาพเลยครับว่าการดำเนินงานของพวกเราเป็นยังไงครับขั้นตอนการทำงานครับมีอุปสรรคหน้างานยังไงครับเนาะบางแปลงก็เจอดินน่วมดินผงดินทลายครับ บางแปลงก็เจอดินหินดินดานครับผมเนาะ อย่างแปลงนี้เจอทุกอย่างครับแปลงนี้ก็เจอตั้งแต่ดินน่วมข้างบนครับเนาะดินอุ้มน้ำแล้วก็ชั้นที่สองก็เจอเป็นดินกรวดครับชั้นที่สามเจอหินดินดานครับผมเนาะ ก็แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายการขุดโคกนาก็มาเจอดินฮะ ดินน่าจะพังทลายครับเนาะ ผมว่าก็ ในแปลงเดียวกันนี่มีทุกบริบทเลยครับผม บ่อที่หนึ่งนี่ขุดอย่างง่ายนะครับบ่อที่สองก็มาเจอเรื่องของดินพังครับผมแล้วก็มาเจอเรื่องฝนครับ ทำให้เราต้องใช้สูบ ใช้เครื่องสูบน้ำครับเนาะช่วยสูบออกไปครับผม ก็ธรรมดาครับปัญหาหน้างานแล้วแต่พื้นที่ครับเนาะพวกเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อธิบายบริบทพื้นที่แต่ละพื้นที่ให้ได้ชมกันว่าของพวกเราดำเนินการยังไงครับเนาะ เดินทางยังไงเส้นทางการขุดโคกหนองนาของเราเป็นยังไงครับเนาะ จากวันแรกจนถึงวันสุดท้ายครับผม ก็จะมีอย่างนี้ครับซ้ำๆไปเรื่อยๆครับกับโคกหนองนาโมเดลของพวกเรา ของพวกเรายังมีเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าแปลงครับที่จะรับผิดชอบเสร็จภายในปีนี้ครับเนาะ แล้วก็ปัญหาคือเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ จากการทำงานจาก พวกเราที่เคยทำงานประมาณแปลงหนึ่งห้าวันก็ต้องเพิ่มขึ้นจากห้าวันเป็นเจ็ดถึงแปดวันครับเพราะว่าบางทีก็เรื่องฝนฟ้าอากาศและเรื่องของการทำงานไม่ได้ครับเนาะ ถ้าวันไหนฝนตกหนักเราก็ต้องหยุดครับผมเพราะว่ามันขุดต่อไม่ได้ครับผมเนาะ นี่แหละคือปัญหาการทำงานของช่วงหน้าฝนครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับเนาะทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุด รถปั้นโคกหนองนาครับเนาะ ก็ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ